ถ้าเราเป็นส่วนเดียวเราจะเติบโตได้แต่อาจจะช้านะคะดังนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายเกษตรกรสวนทุเรียนว่าสร้างแล้วจะได้อะไรแล้วจะสร้างอย่างไรในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะคะคุณวิภักษ์แซ่ลิมเกษตรกรนะคะผู้คร่ำหวอดในเรื่องของการปลูกทุเรียนค่ะ
ครับเรียนนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองเบตงนะครับท่านดร.ฉัตรกมลนะครับท่านผู้ใหญ่ ดำรงศักดิ์สิงห์ศักดิ์นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมนายวิภักษ์แซ่ลิ่มนะครับเป็นเกษตรกรนะครับชาวสวนทุเรียนอำเภอยะเวงนะครับ ทาง ผู้จัดงานนะครับได้ ตั้ง คำถามให้ผมได้พูดเรื่องนะครับการสร้างเครือข่ายนะครับจริงๆอ่ะ ปกติการสร้างเครือข่ายนั้นในส่วนตัวผมนั้น ผมได้นะครับดำเนินการในการสร้างเครือข่ายนะครับ การสร้างสวนทุเรียนของจังหวัดยะลาและจังหวัดข้างเคียงก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้วนะครับ แล้ว มาเมื่อ สองสาม วันมานี้นะครับ หรือว่าก่อนหน้านี้สักเดือนเกือบเดือนนะครับ ก็มีปัญหานะครับเรื่องทุเรียนอ่อน นะครับจากจังหวัดยะลา นะครับ ส่งออกไปยังประเทศจีนจะจริงหรือไม่จริงนั้น ผมไม่ทราบนะครับหรืออาจจะ รวมทั้งจังหวัดพัทลุงสงขลา ปัตตานีนราธิวาสแล้วก็ มาตีทะเบียนเป็นทุเรียนยะลา นะครับ ก็ได้มีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนเนี่ยนะครับ ที่เขาสร้างสวนทุเรียน อยู่ในเกรดพรีเมียมหรือในเกรดดีนะครับ ต้องการ ที่จะแยกกลุ่มออกจากจังหวัดยะลา นะครับเพื่ออะไรครับ บางกลุ่มเกษตรกรเนี่ย สร้างสวนทุเรียนมีคุณภาพนะครับ แต่โดนกดราคาเพราะว่าอยู่จังหวัดยะลา นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับท่านดร.ฉัตรกมลเคยพูดกับผมครับมันเข้าตีนพ่อค้าพอดีเลยถือโอกาสเตะซ้ำเข้าไป นะครับคุณทำดีแค่ไหน ก็ ก็ได้มากกว่าเพื่อนก็ไม่เท่าไหร่ นะครับผมเลยเกิดแนวความคิดแบบขึ้นมานะครับ นะครับ นโยบายหยิบปลาดีออกจากเข่งนะครับผมจะไม่เอาปลาเน่าปลาเน่าทิ้งนะครับแต่ผมจะเอากลุ่มคนที่ทำทุเรียนดีๆขึ้นมา ขึ้นมาปั้น ขึ้นมาปั้นเพื่อ ให้กลุ่มที่ทำทุเรียนดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสได้เติบโต เป็นตัวอย่างให้กับ คนที่ยังขยับตัว ไม่ได้ หรือไม่ไม่คิด นะครับที่จะพัฒนาการทำสวนทุเรียนของตัวเองขึ้นมานะครับ อนาคตนี่แหละนะครับทุเรียนยะลาเนี่ยมันกลายเป็น เหมือนอาหารอโนชะของกลุ่มพ่อค้าผู้ส่งออกและนะครับ พ่อค้าที่ทำทุเรียนห้องเย็น เพราะอะไร ก็เพราะเนื้อทุเรียนยะลาเขาบอกว่าเนื้อทุเรียนดีเยี่ยมเกรดเนื้อทุเรียนดีนะครับ ทุเรียนยะลาเนี่ยอยู่ในแหล่งฝนชุกเนื้อทุเรียนจะเป็นก้อนใหญ่เป็นเป็นภูใหญ่นะครับพ่อค้าเนี่ยที่ทำห้องเย็นเขาต้องการ นะครับมีได้ข่าวแวบมาว่าต้นฤดูกาลที่ผ่านมาจันทบุรีเนี่ยไม่สามารถที่หาทุเรียนใส่ห้องเย็นได้เพียงพอ นะครับ ที่จะหาได้ก็คือทุเรียนยะลานี่แหละครับเขาบอกว่ามันทุบง่าย ทุบง่ายหมายถึง คือเขาหาทุกวิธีอ่ะนะครับเพื่อทุเรียนยะลาเนี่ยราคาไม่สูงจนเกินไป มีนะครับมีมีพ่อค้าเขาพูดให้ผมได้ยินมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับทำยังไงบ้างในเบรกแรกนะครับ ใช้วิธี ซื้อทุเรียนกิ่งหัก นะครับ ก็ได้รับความร่วมร่วมมืออย่างดีเยี่ยมจากเกษตรกรชาวสวนทุเรียนทุกคนนะครับ ซื้อทุเรียนกิ่งหักพวกเราขยันเอาไปขายนะครับน่าชื่นชมไหมครับพวกเรา น่าชื่นชมเนาะทั้งทั้งที่รู้ ว่านี่คือกลเกม นะครับก็ยังเอาไปขาย นะครับ ผลสุดท้ายทุเรียนกิ่งหักเนี่ยนะครับถูกผสมไปกับทุเรียนดีไปถึงประเทศจีน ทุเรียนอ่อนเนี่ยเข้าเมืองจีนได้ง่ายนะครับ นะครับเข้าไม่ยากไม่เหมือนไม่เหมือนทุเรียนหนอนรูนะ ทุเรียนหนอนรูเนี่ยเขาจะแสดงผลตอนเวลาเปิดตู้ที่ด่านส่งออก ครับเปิดตู้หนอนเนี่ยมาโชว์เลยครับเวลาลื้อกล่อง นะครับมาโชว์ให้เห็นเลยแต่ทุเรียนกิ่งหักทุเรียนอ่อนเนี่ยนะครับพ่อค้าอาจจะใช้วิธีการเอา ทุเรียนอ่อนเนี่ย ตั้งไว้ชั้นในของตู้ก็ได้ นะครับหรืออยู่ในรถขนส่งเนี่ยไว้ชั้นล่างด้านใน นะครับเจ้าหน้าที่เกษตรก็ไปตรวจนะครับ ตรวจริมนอกนะครับ ไออ่อนนะอยู่ข้างในตรวจได้ไหมครับไม่ได้ นะครับ ผลสรุปว่าทุเรียนชุดนั้น ไปถึงเมืองจีน นะครับเมื่อไปถึงเมืองจีนแล้วเป็นไงบ้าง ผู้บริโภคชาวจีนก็ เข็ดขยาดในการซื้อทุเรียน เพราะไปเจอทุเรียนอ่อน พวกเราทำไงอีก ด่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ว่าไม่ช่วยผมรู้นะเจ้าหน้าที่ของรัฐพยายามทำงานเต็มที่นะผมไม่ได้เข้าข้างเจ้าหน้าที่ของรัฐหรอก นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเอง ก็เดิน ตามหลังกลเกมพ่อค้าอยู่หนึ่งก้าวเสมอ นะครับไม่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 มีทางอ่ะนะครับจะตามตามทันได้ในในส่วนตรงนี้นะพวกเราเองก็ต้องต้องเข้าใจ นะครับ พี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยนะครับ ก็เสนอมาว่าอยากจะตั้งกลุ่ม ผมบอกเลยว่าการตั้งกลุ่มเกษตรกรเนี่ย โอกาสสำเร็จเนี่ย ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ ตั้งเมื่อไหร่เจ๊งเมื่อนั้นผม